Three, two, one.
สวัสดีค่ะนักเรียน ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ณัชยธรสอน math นะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ที่ได้ให้นักเรียนทำไปในคลาสเรียนที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นข้อ สิบ กับข้อ สิบเอ็ด นะคะ นักเรียนโดยใช้ฟังก์ชัน exponential นะคะ ไปดูกันเลย ไปกันเอ่อข้อนี้นะลูกที่ครูหนึ่ง อันนี้คือข้อ สิบ ใช่ไหมคะ กับข้อ สิบเอ็ด นะคะ ครูให้คนละ สาม คะแนนเนาะ โอเค เก็บคะแนนแรกไว้ก่อนเลยนะ เก็บ หก คะแนนแรกไว้ก่อนเลย นักเรียนส่วนใหญ่ทำมาให้ครูเนี่ย นักเรียนจะ take log มาใช่ไหมลูก ถามว่าได้ไหมครู take log ได้ไหม ได้ค่ะลูก แต่ว่าคือเรื่องนี้มันเป็นฟังก์ชัน expo เนาะ เดี๋ยวครูจะพาทำแล้วกันว่าถ้าทำแบบสไตล์ exponential เนี่ยทำยังไงนะคะ มาดูกันเลยนะคะ โจทย์ข้อนี้บอกว่าอะไรลูก ถ้า สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวก สาม เท่ากับ หนึ่ง ส่วน เจ็ดสิบสอง ยกกำลังลบหนึ่งแล้วนะคะ สอง ยกกำลัง สาม เอ็กซ์ บวก สอง มีค่าเท่าไหร่นะคะ เราไปดูกันเลยนะ จากโจทย์นะคะลูก โจทย์เขาให้อะไรมา มา มาลอกโจทย์ก่อนนะคะ จาก เอ่อ จากโจทย์นะคะ ก็คือ สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวก สาม เท่ากับ หนึ่ง ส่วนด้วยนะคะ เจ็ดสิบสอง ยกกำลังลบหนึ่งนะลูกนะ คุณหนึ่งขอเคลียร์ เจ็ดสิบสอง ก่อนนะ เด็กๆดูนะคะ เคลียร์ เจ็ดสิบสอง ก่อน ทำไมต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อน ชี้กำลังมันไม่สวยใช่ไหม เด็กๆว่าป่ะ มันเป็นติดลบนะคะ เดี๋ยวให้มันเป็นบวกซะ เราจะได้มองง่ายขึ้นนะคะ ตรง ตรงนี้นะ คุณหนึ่งก็เคลียร์นะลูก ก็จะกลายเป็นตรงนี้เหมือนเดิมนะ ครูไม่ได้เคลียร์ตัวหน้านะ สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ บวก สาม นะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบสอง โอเคนะคะ เอาขึ้นมา เจ็ดสิบสอง ยกกำลังลบหนึ่งก็กลายเป็น เจ็ดสิบสอง ยก ก็กลายเป็น เจ็ดสิบสอง ยกกำลังหนึ่งนะคะ ก็ไม่เขียนดีกว่านะคะลูก หนึ่งก็ไม่นิยมเขียนอยู่แล้วเนาะ ถ้าชี้กำลังเป็นหนึ่งนะคะ จากนั้นครูเคลียร์ตรงนี้หน่อยซิ มันคืออะไรนะคะ เอ๊ะ ฐานเหมือนกันคูณกันเอาชี้กำลังมาบวกกัน มัน มันมีการบวกชี้กำลังอยู่ใช่ไหมลูก ดังนั้นเคลียร์ตรงนี้นิดนึงกลายเป็น สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ คูณกับ สอง ยกกำลัง สาม เท่ากับ เจ็ดสิบสอง อ่ะ เริ่มมองกันออกหรือยัง ต่อไปนะคะ สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ ก็ สอง ยกกำลัง สาม มีค่าเท่ากับ แปด นะคะ หนูก็ใส่ แปด ลงไปก็เท่ากับ เจ็ดสิบสอง หลายคนมองออกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะย้าย แปด มันคูณอยู่ใช่ไหมลูก เดี๋ยวเราจะย้ายลงไปหารกับ เจ็ดสิบสอง เลยนะคะ เราเหลืออะไรคะคุณครู สอง ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง หาร แป อะไรแปดอะไรได้เจ็ดสิบสองคะ ก็เป็นแปด เก้า เจ็ดสิบสองเราก็ได้เก้าใช่ไหมคะลูกแล้วได้อะไรต่ออีกนะนะคะเก้าก็คือสามกำลังสองใช่ไหมสามกำลังสองอ่ะเด็กๆมาดูก็จะกลายเป็นสองยกกำลังสอง x เท่ากับสามกำลังสอง ปกติโจทย์ที่ครูหนึ่งให้ไปเนี่ยนะคะ ฐานเหมือนกันเอาชี้กำลังมาเท่ากันใช่ไหมคะลูกแต่ตอนนี้ ครูหนึ่งจะ เปลี่ยนเพราะว่าจากโจทย์ลักษณะของโจทย์ข้อนี้ทำฐานให้เท่ากันไม่ได้แต่สามารถทำชี้กำลังให้เท่ากันได้เพราะอะไรครูหนึ่งมองเห็นสองนี่ไงลูก มองเห็นสองนะเราจะทำชี้กำลังให้เท่ากันนะคะก็จะได้เป็นสองยกกำลัง x ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยเท่ากับสามกำลังสอง เรียนดูชี้กำลังเท่ากันแล้วล่ะนะคะชี้กำลังเท่ากันนะคะเราก็เอาฐานมาเท่ากันได้เลยนะคะข้อนี้ก็กลายเป็นสองกำลัง x จะเท่ากับสาม แล้วไงต่อล่ะ เราทำสองกำลัง x เท่ากับสามแล้วแต่โจทย์เราต้องการอะไร โจทย์เราต้องการ สองกำลัง สาม x บวกสองเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะลูกโจทย์ต้องการตัวนี้มาเรามาลุยกันต่อ ไปดูโจทย์โจทย์ต้องการตัวนี้ทำยังไงต่อเราได้สองยกกำลัง x เท่ากับสามแล้วใช่ไหมลูกคราวนี้เราจะเอาตัวนี้นะคะเอาสองกำลัง x ตัวนี้ ทำยังไงให้มันเป็นสองกำลัง สาม x บวกสองโดยไม่ใช้ฟังก์ชันลอการิทึมนะคะนักเรียนตรงนี้นะคะครูก็ ขั้นตอนแรกเลยครูต้องการ ครูต้องการตัวนี้ ครูต้องการยกกำลัง สาม x และครูจะทำยังไงให้มันเป็นยกกำลัง สาม x ได้ครูจะต้องเอา ยกกำลังสามมาคูณทั้งสองข้างของสมการ เอายกกำลังสามมาคูณทั้งสองข้างของสมการทำยังไงก็คือสองกำลัง x ทั้งหมดยกกำลังสามแบบนี้ค่ะลูกก็จะเท่ากับสามกำลังสามทันนะคะเมื่อกี้คุณหนึ่งทวนให้สองรอบแล้วจากนั้นหนูจะได้เป็น สองกำลัง สาม x เท่ากับสามยกกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ดก็คือสามคูณสามคูณสามนะคะได้ยี่สิบเจ็ดจากนั้นเราต้องการบวกสองใช่ป่ะ ใช่ป่ะ เราต้องการบวกสองตรงนี้นะคะเราต้องการบวกสองตรงนี้ การจะบวกสองได้ฐานเหมือนกันคูณกันเอาชี้กำลังมาบวกกันดังนั้นหมายความว่าตรงนี้หนูจะต้องคูณด้วยสองกำลังสอง ถูกต้องไหมคะลูกเพื่อเพื่ออะไรครูเพื่อที่จะได้เป็น สองกำลัง สาม x บวกสองอย่างนี้ไงลูกหน้าตามันจะรวบมาอย่างนี้คราวนี้เราเอาสองกำลังสองเนี่ยเวลาเราเอาคูณเข้าเราจะต้องคูณเข้าทั้งสองข้างของสมการนะคะฝั่งนี้เราก็เลยจะเป็นสองกำลังสองด้วยนะคะลูก ทันไหม โอเคนะคะ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ มันจะเข้าคอนเซปต์เลยลูก ฐานเหมือนกันคูณกันเอาชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะกลายเป็นสองกำลังสาม x บวกสอง เท่ากับสองกำลังสองมีค่าเท่ากับสี่ สี่คูณกับยี่สิบเจ็ดได้หนึ่งร้อยแปด เสร็จเรียบร้อยค่ะลูก เสร็จแล้วนะคะ เสร็จอะไรล่ะ เพราะว่าโจทย์ได้แล้วนี่ไง สองกำลังสาม x บวกสองเท่ากับหนึ่งร้อยแปดตรงสิ่งที่โจทย์ต้องการเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยค่ะลูกข้อนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันลอการิทึมมาช่วยเลยนะคะ ข้อนี้พยายามก็คือฝึกทำโจทย์หลายๆแบบถามว่าทำลอการิทึมได้ไหมได้นะคะ แต่อันนี้ครูหนึ่ง สอนทำแบบฟังก์ชัน exponential ก่อน โอเค ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีทำของโจทย์ข้อนี้ก็ประมาณนี้นะคะลูก